Avalon Nano นะฮะ ใช้เพียงอะแดปเตอร์ Type C ตัวนี้แรงขุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ สี่ terahash เอาไปขุดโซโล่ลุ้น สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin หรือ หก ล้าน แต่ลุ้นได้ทุกๆ สิบ นาที เราไปดูเปอร์เซ็นต์การได้บล็อกกันดีกว่านะครับ transaction block ออกมา เราก็จะลุ้นว่ามันจะถูกที่เครื่องเราหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะเรามารีวิวนะเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเครื่องที่จะแกะกล่องกันให้ดูใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับ นี่เลยนะฮะ Avalon Nano นะฮะตัวเล็กน่ารักนะครับ ขุด Bitcoin นะฮะใช้เพียงอะแดปเตอร์ Type C เท่านั้นในการจ่ายไฟนะครับ แล้วตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าทำหน้าที่เป็น heater ได้นะครับ แสดงว่าเรื่องความร้อนเขาออกแบบมาให้ทนความร้อนได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นระบายความร้อนไม่จำเป็นมากนะฮะเหมาะใช้ในหน้าหนาวนะครับ ก็คือใครร้อนครับใช้เป็น heater ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราแกะกล่องดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ตัวนี้หนักไหมนะครับ ประมาณ หนึ่ง โลนะครับ ประมาณโลถึง สอง โลนะครับ นี่นะ ชิ้นส่วนนะครับ มี สอง ชิ้นนะ รวมกันประมาณ สาม โลนะฮะ ค่อนข้างเล็กนะครับ ใช้งานง่ายนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าใช้งานยังไงนะฮะ ไปดูสเปคนะฮะ อย่างแรกนะครับ ตัวนี้แรงขุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ สี่ terahash นะครับ อ่า แล้วก็ตัวเอ่อ voltage ที่ใช้นะครับ ก็คือเท่ากับ Type C นะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อืม หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะ แล้วก็ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้อุณหภูมิที่ควรจะใช้ในห้องนะ ก็คือ ห้าถึงสามสิบห้า องศานะครับ น้อยเนี่ยเสียงนะครับ อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก เดซิเบลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวขนาดเครื่องเนี่ยไม่ใหญ่นะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อย กว่า รวมแพ็กเกจก็มันโลกว่านะครับ ขนาดเครื่องประมาณ ยี่สิบ เซนคูณ สิบ เซนคูณ ห้า เซนนะฮะ อัลกอริทึมที่ใช้คือเป็น SHA สองห้าหก นะครับ นี่ปุ่มมันก็จะมีโลโก้ มอนิเตอร์ power switch ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะ อ่า มีคู่มือให้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูกันข้างใน แล้วมีพัดลมระบายอากาศข้างในสามตัวนะครับ สามารถปัดฝุ่นทำความสะอาดได้นะ นี่ขนาดเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่านะครับ ก็เขาบอกตัวนี้นะ ก็ manage ผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับ อ่า มีรีอ่า สามารถโหลดแอปนะครับ แอปพลิเคชันนะ manage Avalon ผ่านรีโมทนะครับ นี่ Avalon Nano สามเนี่ยสามารถโหลดแอปกันได้นะฮะ นี่สแกน คิว อาร์ Code แล้วโหลดแอปได้เลยนะฮะ คล้ายๆกับ GoShell นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปดูตัวจริงกันนะครับ นี่คือตัวจริง Avalon Nano สาม นะครับ ที่ได้มาแล้วนะ เขาให้มากับอะแดปเตอร์ power นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้นะ นี่ อ่ะ แกะกล่องกัน ไม่รู้มีใครแกะไปบ้างยังนะครับ แล้วก็ที่แรกในไทยหรือเปล่า ต้องไปดูนะฮะ เพราะว่าจริงมันมานานแล้วแหละ ผม เอ่อจริงๆได้คนแรกในไทย แต่ว่าแกะอาจจะไม่ได้ที่แรกนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้วุ่นวายมากนะครับ อืม เพราะตอนนี้เราทำร้าน Art Toy ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้นะครับ ในช่อง Asics Toy ใน TikTok นะครับ แล้วก็เอ่อจะเปิดคาเฟ่ Art Toy นะครับ อยู่ตรงแถวๆร้านเรานะฮะ หรือใครช่วงนี้ใครมาที่ร้านเรานะครับ เรามี Art Toy จำหน่ายด้วยนะฮะ ตอนนี้ร้านแทบจะเป็นร้าน Art Toy อยู่แล้วนะ จากร้านเครื่องขุดนะครับ แต่เครื่องขุดก็ยังทำอยู่นะครับ ซ่อมอยู่ชั้นสองนะ แล้วก็ test ก็ตอนนี้กำลังจะทำห้อง test ใหม่นะครับ test ก็อยู่ชั้นลอยนะฮะ แล้วก็ไลฟ์อยู่หน้าร้านนะ อ่ะ นี่นะครับ กล่องอาวารอนนะครับ มันซีลมาอย่างนี้เลยนะ เราก็กรีดแกะออกมานะ unbox กันนะครับ แล้วตัวของเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นสีดำอย่างนี้ จะมีหลายสีนะฮะ มีสีอื่นๆด้วยนะครับ แต่เราเอามาสีเดียวนะครับ เพราะว่าจริงมันก็ไม่ได้เอาไปโชว์อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็สีดำก็ดูเรียบหรูคลาสสิกดี นะฮะ อ่ะ ตัวนี้เปิดออกมาได้นะครับ เป็นตัว sink ข้างในนะครับ ถ้าเห็นจะอยู่ sink ข้างใน นะ เป็น sink ระบายความร้อนนะครับ ติดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับ มีแม่เหล็กอยู่นะ อ่า ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ มีพัดลม เหมือน อืม แกะได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ แกะได้ไหมอ่ะ มันแกะไม่ออกนะครับ ตรงนั้นพัดลมนะฮะ อ่า ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็แกะฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นความสะอาดได้ ตัวเอ่อบาร์ข้างในเป็นบาร์เหล็กเลยนะครับ ข้างในนะ ก็ค่อนข้างจะ อ่า มี control ด้านบนนะครับ มีซิป มี sink นะที่ใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็น heater ได้นะครับ นอกจากเครื่องแล้วนะครับ ก็มีคู่มือข้างในนะครับ ตอนนี้ยังไม่อ่ารองรับ เป็น น่าจะ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ไม่มีแหละ อ่า นี่นะครับ ก็คือ มีปุ่ม อ่า มีปุ่มนะครับ สองปุ่มนะครับ ก็คือ power นะครับกับสวิตช์นะครับ แล้วก็มีหน้าจอ หน้าจอบอกแรงขุดนะครับ แล้วก็ไฟแล้วก็ คิว อาร์ code นะครับ ในการลงแอปนะครับ ใช้ แอป Avalon นะครับ เดี๋ยวผมลองสแกนดู ต้องลงแอปตัวนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ให้ดูประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของเครื่องนะครับ กับการแอปนะฮะ เดี๋ยวการใช้งานในคลิปหน้านะ วันนี้ unbox เสร็จเราจะมาดูรายได้กับเปอร์เซ็นต์ในในการที่จะได้ Bitcoin กันดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปขุดตรงๆนะครับ มันคุ้มไหมนะ เดี๋ยวเราคำนวณรายได้กัน แล้วก็เอาไปขุดโซโล่นะฮะลุ้น สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin หรือ หก ล้านนะครับ มันคุ้มหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตารางกันนะครับ แล้วก็ดูรายได้เครื่องขุดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวอัปเดตเครื่อง Bitcoin ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ราคา Bitcoin ลงอยู่นะครับทำให้รายได้เครื่อง Bitcoin เนี่ย ตอนนี้ก็แทบจะไม่ค่อยคุ้มค่าไฟนะฮะ ถ้าใครจะซื้อไปก็ไปโซโล่ก็จะลุ้นโอกาสลุ้นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ได้ หก ล้านนะฮะ เหมือน ตัวลุ้นหวยนั่นแหละนะครับ แต่ลุ้นได้ทุกๆ สิบ นาทีนะฮะ เพราะว่าบล็อกเนี่ยมัน run ทุกๆ สิบ นาทีเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราดูเรื่องของ รายได้ก่อนนะฮะ เราเข้าไปที่ ASIC Value นะครับ ในการเช็ครายได้นะครับ แล้วเราก็ใช้ตัว สองร้อย ที เอช นะครับ เป็นตัวอ้างอิงคือ เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อย ที เอช ที่ยังคุ้มค่าไฟอยู่นะฮะ รายได้อยู่ สามร้อยสิบสาม ดอลลาร์นะครับ ก็จะ อยู่ที่ ถ้าตัวนี้นะครับ ตัว Nano สาม นะครับ อ่า สี่ ที เอช หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ต่อเดือนนะครับ หักค่าไฟไม่คุ้มค่าไฟนะฮะ ถ้าไม่หักไฟคือ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดือนคืนทุนนะฮะ งั้นใครที่จะหวังขุดคุ้มค่าไฟคืนทุนนะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเอาไปลุ้นหวย Lotto Lucky นะฮะ เหมือน Lucky Miner นะครับ แต่แรงขุดได้ถึง สี่ เทราแฮชนะครับ เท่ากับ Lucky Miner ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ถึงจะเท่าแรงขุดของตัวนี้นะฮะ งั้นเปอร์เซ็นต์การได้บล็อกเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ถ้าเทียบกับ Nerd Miner ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ Lucky ก็ แปดพัน เท่าของ Nerd Miner แล้วนะฮะ แรงขุดนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะ ก็คูณแปดไปอีกนะเป็นหมื่นเท่านะครับ อ่า เราให้ดูก่อนตัวคุ้มค่าไฟมียังมีไหมนะขุด Bitcoin นะครับ เผื่อใครที่ไม่ได้อยากจะ lucky นะ อยากจะขุดจริงๆนะครับ อ่า เอส ยี่สิบเอ็ด Hydro สามร้อยสามสิบห้า ที เอช นะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน และได้ หมื่นเก้าพัน ค่าไฟเหลือ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เดือนคืนทุน แม่ไฟ สิบสี่ เดือนรางฟ้า สี่สิบเอ็ด เดือนนะครับ แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อย ที เอช นะฮะ อ่าแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ รายได้หมื่นหนึ่งอ่ะไฟหลักพันแปดแปดสิบเดือนคืนทุนแม่ไฟสิบสามเดือนไฟฟ้าสี่สิบเจ็ดเดือนนะครับ แล้วก็โหมดประหยัดไฟนะครับหักค่าไฟเหลือสองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่เดือนคืนทุนแม่ไฟสิบหกเดือนโรงไฟฟ้าสี่สิบสองเดือน แล้วก็มี เอส สิบเอ็ด อ่าอ่า เอส สิบเอ็ด ก็จะราคาแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ รุ่นรองมาแสนสี่หมื่นเก้าพันร้อยเก้าสิบห้า ที เอช แล้วก็ร้อยแปดสิบแปด ที เอช แสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ อีกตัวนึงที่ยังคุ้มค่าไฟก็ เอส สิบเก้า เค Pro นะครับสองร้อยยี่สิบ ที เอช นะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะรายได้ หกพันเก้าร้อย อ๋อ ต้องปรับโหมดแบบพลังงานถึงจะคุ้มค่าไฟนะครับ K Pro เนี่ยปรับโหมดพลังงานจะลงมาอยู่ที่เอ่อร้อยสี่ร้อยประมาณร้อย ที เอช นะครับ กินไฟอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นี่แหละนะครับ อ่าก็จะรายได้อยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับหักค่าไฟเหลือ เก้าร้อย นะครับ หกสิบหก เดือนคืนทุนไม่หักไฟ สิบ เดือนไฟฟ้า สี่สิบแปด เดือนนะ อ่า ส่วนรุ่นยอดนิยมนะครับ ถ้าเกิดใครแบบเสียงดังได้นะฮะ เอาไปโซโล่ก็ได้หรือเอ่อพลังงานเหลือนะครับ ก็มีรับได้เลยก็จะเป็น เอช เก้า เจ Pro หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะรายได้ หกพัน ไม่คุ้มค่าไฟมากไฟ สามจุดสาม เดือนคืนทุนนะครับ แล้วก็ เอช สิบเก้า เก้าสิบ ที เอช นะฮะ รายได้ ห้าพันสองร้อย นะ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ อ่า ไม่หักไฟ สามจุดสอง เดือนคืนทุนเหมือนกันนะ ก็เป็นตัวที่ อ่า คุ้มหน่อยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะฮะ เราก็มี Lucky Miner นะครับ ตอนนี้พร้อมส่งเลยนะครับ สู่เอ่อ ห้าร้อย จี เอช นะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย นะครับ สินค้าพร้อมส่งนะ ไม่คุ้มค่าไฟ แต่เอาไปโซโล่ได้นะครับลุ้น Lucky ได้ลอตโต้นะครับ แล้วก็ เจ ดี เอ็กซ์ นะฮะ สามพันเก้าร้อย นะครับ เป็น Pre-order นะ แต่ Lucky เอ่อ เป็นพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้เอามาลองให้ดูนะฮะ สามพันเก้าร้อย แต่มีตัวเดียว แต่ Lucky เนี่ยมี สิบ ตัวนะครับ แรงขุด ห้าร้อย จี เอช นะครับ หรือ ศูนย์จุดห้า ที เอช นั่นเองนะ อ่ะ เราไปดูเปอร์เซ็นต์การได้บล็อกกันดีกว่านะครับ มันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เรามาดูบล็อกที่ Explorer นะครับ dashboard ของบล็อกนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าบล็อกเนี่ยมันจะออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ เอ่อ สามโมงยี่สิบเจ็ด สามโมงสามสิบแปดนะฮะ อ่า ก็ออกมาทุกๆสิบนาทีนะครับ บล็อกเนี่ยจะเป็น transaction เอ่อ ออกมาเรื่อยๆนะฮะ นี่ เห็นบล็อกเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือทุกครั้งนะครับที่มี transaction บล็อกออกมานะครับ เราก็จะลุ้นว่ามันจะถูกที่เครื่องเราหรือเปล่านะครับ ถ้ามันถูกที่เครื่องเรา เราก็จะรับไปเลย สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin นะครับ อ่า งั้นเราไปคำนวณเปอร์เซ็นต์กันได้กันกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์กันได้เนี่ยจะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เรามาคำนวณเปอร์เซ็นต์กันนะครับ เรามาที่ตัวของ What to Mine นะครับ เราก็ใส่แรงขุดเข้าไป สี่ ที เอช นะครับ แล้วก็ใส่แกนกินไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เข้าไปนะครับ แล้วกด calculate นะครับ เราจะได้ reward นะต่อเดือนนะครับ อยู่ที่ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด Bitcoin นะฮะ อันนี้คือรายได้ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเราก็จะเอามาคำนวณนะครับ หาว่า เอ่อ เปอร์เซ็นต์นะครับ ใน ที่จะได้เนี่ย เอ่อ ปกติเนี่ยตัวของ Pool นะครับ เขาจะได้บอกมาอย่างนี้อยู่แล้ว เราค่อยมาแบ่งเรา เราเลยจะคำนวณย้อนกลับได้นะว่าที่เขาแบ่งเราเนี่ยเท่านี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด Bitcoin เนี่ย มันเท่ากับเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ที่เขาได้บิต เอ่อ บล็อกมานะฮะ เราก็เอาตัวของตัวนี้นะครับ ไปคูณร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ เอาตัวของค่านี้นะครับ ไปคูณร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะ อ่า แล้วก็หารด้วยตัว สามจุดหนึ่งสองห้า Bitcoin จริงๆ อันเนี้ย Pool เขาหักเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยนะครับ จริงๆ มันอาจจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้ เพราะว่าจริงๆ อันเนี้ย Pool เขามีการหัก ค่าธรรมเนียมค่าต่างๆเขาแล้วนะ จริงๆเนี่ย มันอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ อ่า ผมตีเป็น อ่า จุดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะออกมานะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ก็คือ ประมาณนะฮะ เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดหก ใน ห้าหมื่น นะครับ ก็คือ หนึ่ง ใน ห้าหมื่น นะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นนะฮะ หรือประมาณ หนึ่ง ใน สี่หมื่น นะครับ อ่ะ ก็เราคำนวณจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะ กว่าๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง ใน สามหมื่น นะฮะ โอกาสที่จะได้นะครับ หนึ่ง ใน สามหมื่น หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคำนวณผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีเดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวเราคิดสูตรมาใหม่นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง ใน สามหมื่น ที่จะได้เครื่องนี้นะ ราคาเครื่องนะครับ ราคาเครื่องตัวนี้นะครับ ราคาเครื่องตัวนี้นะฮะ เอ่อ พร้อมส่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ Pre-order นะครับ จะอยู่ที่ อ่า หมื่นสี่พัน เอ่อ เดี๋ยวผมทำราคาพิเศษนะ พร้อมส่งเนี่ย จะปรับลงมาเหลือ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ Pre-order หมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ถ้าใครสนใจก็ inbox ได้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วข้างหน้าเดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเสียงมันเบาอย่างที่คิดหรือเปล่า แล้วมันใช้งานยังไงนะ ว่ามัน อ่า ขุดยังไงใช้แอปยังไงนะครับ อ่ะ ลาไปกับเจ้าตัว Avalon นะครับ Nano นะครับ หนึ่ง อ่า สี่ เทราแฮชนะครับ นี่หน้าตา อ่ะ อีกนิดนึงลืมแกะอะแดปเตอร์ให้ดูนะครับ อะแดปเตอร์ หนักเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็แพงใช้ได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เนี่ยมันก็ เอ่อเขาเรียกอะไรจ่ายไฟแรงอยู่นะครับ นี่รองรับ Type C หนึ่งหัว นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ หนักเอาเรื่องนะครับ วัตต์แท้นะครับ เพราะฉะนั้นรองรับตัวนี้ไม่ได้หรอกนะฮะ ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ